อุ๊ย เริ่มง่วง อุ๊ยทำไงเนี่ย ไปง่วงซะแล้ว หนึ่งร้อยห้าแปดครับ หนึ่งร้อยห้าแปดครับ อีกไกลไหมครับ ไม่ไกลครับ แม่ใหม่อายุเท่าไหร่แม่ไม่ให้บอก ร้อยห้าแปดก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบเหลือสี่สิบใบครับ ทุกคนอีกสี่สิบใบสุดท้ายจะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยเริ่มง่วง แม่สองแดงขอบคุณครับ ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบบาท เอ้ย หนึ่งร้อยหกสิบใบ ร้อยหกสิบใบแล้วทุกคน ผมจะได้ไหมอะ สองร้อยใบไหมเนี่ย ผมเริ่มง่วงแล้วอะ เริ่มง่วงแล้วอะ ร้อยหกสิบสอง มาแล้วร้อยหกสิบสองแล้ว ทานหมด เริ่มแล้วเริ่มเอนแค่นั้นแหละ หุย น้องฟอย โอ้ my god เฮ้ย น้องฟอยเกินไปเปล่า โอ้โห โอ้น้องฟอย ปิดให้เลยเหรอ ทุกคน ปรบมือให้น้องฟอยแล้วก็ปรบมือให้ตัวเองทุกคน โอ้โห ทุกคนมีพลุจุดพลุจุดพลุปุงปุง น้องฟอยปิดสี่สิบใบอะ ทุกคนแล้วเขาตุ้งมาแล้วนะ โอ้ โคตรทัดใจเลย โอ้โห ขอบคุณนะ เอฟ ซี ทุกคนก็ชื่นใจไปตามๆกันโหขอบคุณครับ โหขอบคุณนะ โคตรทัดใจเลย โหน้องฟอยโคตรตึงเลยอะน้องฟอยแบบ สุดๆไปเลยว่ะ น่ารักที่สุดรักกฤษดาไปนานๆนะคะ ขอบคุณน้องฟอยขอบคุณน้องฟอยน่ารักมากโอ้โหขอบคุณมาก ความหวังของ เอฟ ซี โอ้ โอ้ขอบคุณนะ น้องฟอยสุดยอดมากๆ โอ้ สุดยอด งง โอ้เทพ มหาเทพ อันนี้เขาเรียกมหาเทพ คือ เขาตรงมาแล้วด้วยอ่ะสามสิบใบอ่ะแล้วเขาปิดอีกสี่สิบอ่ะเป็นเจ็ดสิบใบอ่ะคนเดียวอ่ะ ขอให้น้องฟอยรวยๆกว่านี้ร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณมากๆนะฮะ ขอบคุณทุกคนครับนี่โค้งนี้เลยเพื่อนถูกต้อง ทุกคนครับ ผมขอบคุณมากมากนะที่ตรงให้ผมมาตอนนี้ผมใกล้จะถึงงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวถึงงานผมก็จะไปหาอะไรกินนะครับแล้วก็แต่งหน้าเล่นลิเกวันนี้นะครับเต็มที่ฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามทางไลน์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับกฤษดาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ้านบารมีด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมดีใจมากๆเลยวันนี้ได้สองร้อยใบตามเป้าหมายสองวันแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับวันนี้พรุ่งนี้เจอกันรับรีขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับ ก็ก่อนถึงงานนี้ก็อาจจะงีบนิดนึงนะครับได้สักสิบนาทีก็ยังดีนะครับเพราะว่าวันอีกยี่สิบนาทีผมจะถึงงานแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับของกีตาร์ทุกคนนะครับผมรักทุกคนนะครับ ผมรักทุกคนมากๆนะครับ บ๊ายบายนะครับ ขอบคุณนะครับ